คิดเรื่องอยู่วันนี้เราพาทุกคนมาดูโครงการบ้านแนวราบในโซนบางใหญ่กันนะครับ ที่นี่คือ Villaggio บางใหญ่จาก Land and House ครับ ตัวโครงการโดดเด่นด้วยบรรยากาศที่ออกแบบมาในสไตล์สแกนดิเนเวียนะครับ มีสวนหย่อมกลางโครงการขนาดใหญ่เกือบ 3 ไร่ รวมถึงมีผืนน้ำตกแต่งช่วยเสริมบรรยากาศภายในโครงการด้วยครับ ส่วนบ้านพักอาศัยจะมีให้เลือก 2 ประเภทก็คือบ้านเดี่ยว และก็บ้าน Duo Home นะครับ ซึ่งบ้าน Duo Home ก็คือบ้านที่สร้างอยู่คู่กัน โดยมีโครงสร้างบางส่วนที่อยู่ติดกัน หรือที่เราเรียกว่าบ้านแฝดนั่นเองครับ
โดยโครงการนี้นะครับเขาเปิดตัวในช่วงกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้ครับทำเลที่ตั้งเนี่ยตั้งอยู่ในโซนบางใหญ่ ถนนด้านหน้าโครงการก็คือถนนคลองถนนครับที่เข้ามาจากถนนหลักอย่างกาญจนาภิเษกอยู่ประมาณเกือบๆ9 กิโลเมตร แล้วก็บริเวณปากซอยนะฮะจะมีรถไฟฟ้าสายสีม่วง ก็คือสถานีคลองบางไผ่ที่มีอาคารจอดแล้วจรให้ใช้บริการด้วยครับขนาดที่ดินของโครงการนะครับอยู่ที่ประมาณ 91 ไร่ มีจำนวนยูนิตพักอาศัยทั้งหมด 453 ยูนิต แบ่งออกเป็นบ้าน Duo Home ราคาเริ่มต้นที่ 4.09 ล้านบาท แล้วก็บ้านเดี่ยวราคาเริ่มต้นที่ 5.79 ล้านบาท รายละเอียดโครงการนี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามพวกเราไปดูกันเลยครับ
จากถนนคลองถนนด้านหน้าโครงการนะครับมาจนถึงซุ้มประตูทางเข้าเนี่ยจะมีระยะนิดนึงประมาณสัก 180 เมตรนะครับซึ่งอันนี้ก็จะทำให้โซนของบ้านพักอาศัยที่อยู่ด้านในเนี่ยเขาก็จะไม่ได้เสียงรบกวนจากรถที่วิ่งผ่านไปมาด้านหน้าด้วยนะครับแล้วก็ถนนบริเวณด้านหน้าตรงนี้ที่ตรงเข้ามาเนี่ยโครงการจะมีการปลูกต้นไม้นะเป็นไม้ยืนต้นเอาไว้ทั้งสองข้างทางเพื่อให้บรรยากาศดูร่มรื่นทีเดียวนะครับ เข้ามาครับจนถึงซุ้มประตูตรงนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าการออกแบบของเขาเนี่ยนะครับจะมีสไตล์ชัดเจนเลยนะครับลักษณะแบบนี้ก็คือสไตล์สแกนดิเนเวียนะครับเราจะเห็นได้จากตัวอาคารเนี่ยที่ดูมีสีสันสดใสเลยนะแล้วก็เน้นเป็นหลังคาจั่วทรงสูงนะครับลักษณะของการใช้งานนะคุณผู้ชมตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นป้อมรปภ.ที่ดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ อาคารขนาดใหญ่ด้านข้างตรงนี้จะเป็นอาคารบริการของโครงการนะครับแล้วก็ตรงทางเข้าทางออกเนี่ยนะครับเขาจะแบ่งออกเป็น2เลนนะก็คือจะมีทั้งเลนลูกบ้านแล้วก็เลนของ visitor นะครับก็จะได้ใช้งานแยกกันไปเลยนะฮะไม่ต้องจอดรถมารอกัน อย่างเลนของลูกบ้านเนี่ยที่นี่ก็จะเข้าออกด้วยระบบบลูทูธระยะไกลเหมือนกับ Easy Pass บนทางด่วนนะครับแล้วก็จะมีการติดตั้งกล้อง CCTV นะครับทั้งตรงป้อมรปภ.ตรงนี้นะครับแล้วก็ภายในโครงการรวมทั้งหมด 16 จุดด้วยกัน ส่วนรั้วรอบโครงการนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะทำเป็นรั้วทึบสูงขึ้นมาประมาณ 3.6 เมตรครับ
พอเราเข้ามาด้านในแล้วนะครับ สิ่งแรกที่ทางโครงการตั้งใจจะให้เราได้เห็นก่อนเลยก็คือพื้นที่ landscape มุมมองกว้างๆด้านหลังผมตรงนี้นะฮะ โดยฉากหน้าก็คือเขาจะมีการตกแต่งเป็นผืนน้ำขนาดใหญ่อยู่ 2 ผืนด้วยกันนะครับ และฉากหลังก็คือกลุ่มของอาคารคลับเฮาส์ที่มีบ้านเรือนสีสันต่างๆ รวมไปถึงพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเขาตั้งใจให้เป็นหน้าเป็นตาให้กับลูกบ้านด้วยนะครับ เวลาที่รับแขกเข้ามา รวมไปถึงลูกบ้านเองก็ตาม เวลาที่ทุกๆหลังกลับเข้ามาเนี่ยจะเห็นมุมมองนี้ก่อนทุกๆ ครั้งนั่นเองนะครับ ส่วนของถนนในโครงการเนี่ยถนนที่อยู่ด้านหลังผมอันนี้คือถนนเมนที่มีความกว้างเป็นพิเศษหน่อยคือระยะประมาณ 16 เมตร แต่ว่าถ้าถัดเข้าไปด้านในนะครับถนนเมนก็จะมีระยะลดลงนะครับเหลือประมาณสัก 12 เมตร แล้วก็ถนนรองหรือว่าถนนซอยต่างๆเนี่ยมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ 9 เมตรครับโดยถนนในโครงการนี้นะฮะหลายๆจุดก็จะเห็นว่าเขามีการใส่เป็นฟุตบาทให้เราสามารถเดินใช้งานจริงข้างทางได้แล้วก็จะมีการเสริมทัศนียภาพนะครับอย่างการปลูกไม้พุ่มไม้ดอกแล้วก็ไม้ยืนต้นระหว่างทางด้วยนะครับ ส่วนของผังโครงการนี้นะฮะจากที่ผมไปดูมานะครับจะพบว่าตำแหน่งของหน้าบ้านน่ะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะวางด้านหน้าบ้านไว้ทางทิศเหนือแล้วก็ทิศใต้นะครับซึ่ง2ทิศเนี่ยลมพัดผ่านได้ดีอยู่แล้วแต่ก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยอย่างทิศเหนือนะครับในช่วงบ่ายเนี่ยก็จะได้ร่มเงามากกว่าแต่ยังฝั่งทิศใต้นะครับในช่วงปีปีหนึ่งเนี่ยก็จะมีลมพัดผ่านเข้าทางฝั่งด้านหน้าบ้านมากกว่านั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับจะผืนที่ดินของโครงการเนี่ยจะมีพื้นที่บางส่วนนะครับที่มีสายไฟฟ้าแรงสูงวิ่งพาดผ่านด้วยซึ่งตามกฎหมายแล้วนะพื้นที่ด้านล่างเหล่านี้เขาจะห้ามสร้างเป็นสิ่งปลูกสร้างใดๆทาง Land and House เนี่ยก็จะมีการเว้นระยะที่ถูกต้องตามกฎหมายเพื่อความปลอดภัยมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ได้ถือโอกาสจัดเป็นพื้นที่ด้านล่างเนี่ยเป็นผืนน้ำขนาดใหญ่เพื่อช่วยเสริมบรรยากาศให้กับตัวโครงการด้วยนะครับส่วนของพื้นที่ส่วนกลางของโครงการเนี่ยที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยเขาจะจัดออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวตามผมกับเก้งไปดูกันครับ
มาเริ่มกันที่อาคารคลับเฮาส์ก่อนนะครับ จะเห็นว่าเขาออกแบบมาเนี่ยเป็นอาคารขนาดใหญ่นะ
ใช่
เขาจะมีอาคารที่ให้ใช้งานหลักๆเนี่ยอยู่ 2 อาคารนะครับ
อืม
แล้วก็สไตล์การออกแบบก็คือสไตล์เดียวกันกับซุ้มประตูทางเข้าด้านหน้าเลย จะได้ดูเป็นเรื่องราวเดียวกันนะครับ
ใช่ครับ
อาคารแรกที่เห็นอยู่ด้านหลังของเราตรงนี้นะครับถ้าเข้าไปด้านในเนี่ยนะครับ
อืม
ก็จะเป็นส่วนของล็อบบี้รับรองแขกนะครับ ก็ออกแบบมาเป็นโถงฝ้าเพดานสูงโปร่งเลยนะครับ จะมานั่งทำงานเปลี่ยนบรรยากาศกันที่นี่ก็ได้ก็มีชุดโต๊ะอะไรต่างๆรองรับมารับแขกก็ได้นะครับ
อ่า มารับแขกก็ได้ อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาจะเป็นส่วนของสำนักงานขายก็มาติดต่อสอบถามข้อมูลโครงการกันไปตรงนี้ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ระหว่างทางเดินที่จะเชื่อมไปยังอาคารที่2เนี่ยนะครับ
อืม
เขาก็จะมีห้องน้ำอยู่ เป็นห้องน้ำแยกชายหญิง
อ่า
ด้านในมีตู้ล็อกเกอร์ มีส่วนอาบน้ำนะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำสำหรับผู้ที่ใช้วีลแชร์ด้วยคุณผู้ชม
อืม
แล้วจากทางเดินตรงนี้ครับเขาจะตรงขึ้นไปสู่บันไดที่ขึ้นไปที่ชั้น 2 ของอาคารที่2นะครับ ตรงนั้นเนี่ยจะมีห้องฟิตเนสออกกำลังกายอยู่นะครับ
ครับ อ่า
ก็เป็นห้องฝ้าเพดานสูงเหมือนกัน เพราะว่าเขาออกแบบฝ้าเนี่ยให้ล้อไปกับรูปทรงหลังคาที่เป็นทรงจั่ว ก็จะทำให้บรรยากาศดูโปร่งนะครับ เวลามาออกกำลังกายหลายๆ คนจะได้ไม่อึดอัด
ครับ
ด้านในจะมีพวกเครื่องเล่นออกกำลังกายเนี่ยประมาณสัก 10 เครื่องก็รองรับมาใช้งานได้ประมาณ 10 คนนั่นแหละ
ครับ
นะฮะ แต่ถ้าเราเดินมาที่ชั้นล่างตรงนี้ครับ จะมีอีกหนึ่งห้องเป็นของเด็กๆ
ห้องคิดรูม
ครอบครัวไหนมีลูกนี่พามาเล่นห้องนี้ได้
อืม
เพราะว่าเขาจะมีพวกโต๊ะนั่งเล่นมีของเล่นอะไรเตรียมไว้ให้นะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำที่อยู่ภายในห้อง
ครับ
kids room ตรงนี้ด้วย เวลาอยากเข้าห้องน้ำเนี่ยจะได้เดินมาเข้าใกล้ๆตรงนี้ได้เลยสะดวกดีนะครับ
อืม
แล้วก็พื้นที่ว่างที่อยู่ระหว่างอาคารทั้งสองอาคารเนี้ย เขาจะมีการใส่พื้นที่สีเขียวนะครับเป็นเนินสนามหญ้าปลูกต้นไม้ใส่ไม้ยืนต้นมาให้ทำให้บรรยากาศของอาคารคลับเฮาส์เนี่ยดูร่มรื่นสวยงามขึ้นครับ
ตรงนี้ ทั้งหมดนะครับเวลาที่ลูกบ้านเขามาใช้งานส่วนกลางเขาจะได้เห็นวิวตรงนี้ด้วยเก้งก็คือสระว่ายน้ำแล้วก็ผืนน้ำขนาดใหญ่นะครับ
อืม อ่า ครับ ใช่
พูดถึงสระว่ายน้ำก่อนสระว่ายน้ำก็คือเป็นสระ outdoor กลางแจ้งแบบนี้แหละ
อืม
ขนาดของสระที่ให้มาถือว่าค่อนข้างใหญ่นะอย่างส่วนของสระผู้ใหญ่เนี่ยความกว้างอยู่ที่ประมาณ8เมตร
ครับ
ความยาวอยู่ที่ประมาณ20เมตร
ยาวสุดเลยไหม
ยาวอันนี้เฉพาะสระผู้ใหญ่
เฉพาะสระผู้ใหญ่
มีสระเด็กแยกมาอยู่ใกล้ๆกันด้วยนะฮะอันนี้จะเป็นสระระบบเกลือแล้วก็ระยะของสระขนาดนี้เรียกว่าสามารถมาใช้งานพร้อมๆกันหลายคนได้
อ๋อครับ ออกกำลังกายจริงจังได้ด้วยอืม
ใช่แล้วก็จะเห็นว่าพื้นที่รอบๆสระเนี่ยก็จะมีการปลูกเป็นไม้พุ่มบางสายตาหรือว่าไม้ดอกต่างๆแล้วก็ตำแหน่งของสระเนี่ยยังอยู่ใกล้กับผืนน้ำตรงนี้ด้วยระหว่างที่เรามาใช้งานตรงนี้ก็จะได้ยินเสียงน้ำพุกับน้ำตกตกแต่งในพื้นที่โซนนี้ด้วย
อืม อืม ครับ
หรือว่าสำหรับใครที่ไม่ได้มาว่ายน้ำนะคะก็พื้นที่รอบๆเนี่ยก็จะมีการเตรียมพูลเบสไว้ให้อันนี้เหมาะสำหรับช่วงเย็นๆหน่อยนะ
อืม ครับแดดร่มๆ
ตอนนี้มันจะร้อนไปนิดนึงหรือว่าจะเป็นชุดโต๊ะเก้าอี้ตรงนั้นก็ได้นะครับแล้วก็ข้างๆกับพื้นที่สระว่ายน้ำตรงนี้นะฮะจะมีอีกหนึ่งอาคารที่เป็นเหมือนกับศาลาอเนกประสงค์ให้เราสามารถไปนั่งเล่นพักผ่อนเป็นเหมือนกับบรรยากาศริมน้ำได้
เออใช่ ครับ อืม
หรือครอบครัวไหนมีเด็กๆนะครับติดกันอีกนิดนึงเนี่ยก็จะเป็นลานอเนกประสงค์ขนาดใหญ่เขาจะก่อเป็นพื้นที่นั่งมาให้แล้ว
ครับ อา
ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมานั่งรวมตัวกันแล้วพาลูกๆมาวิ่งเล่นตรงนี้ก็ได้ครับ ถัดมามาดูโซนสวนหย่อมกันบ้างครับตำแหน่งของสวนหย่อมเนี่ยเขาจะอยู่เยื้องๆกับโซนอาคารคลับเฮาส์เดินข้ามถนนเมนมานะฮะซึ่งสวนที่เขาให้มาตรงบริเวณนี้ก็ถือว่าเป็นสวนขนาดใหญ่นะครับเนื้อที่เนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบๆ3ไร่เขาจะจัดออกมาเป็นสวนแนวยาวนะฮะความยาวเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบๆ200
อืม
เมตรได้เลยนะ
ครับ
แล้วก็ตำแหน่งของสวนตรงเนี้ยจะเป็นสวนที่อยู่ติดกับถนนเมนด้วยนะครับซึ่งที่เขาตั้งใจออกแบบแบบนี้ผมว่ามีข้อดีอยู่2เรื่อง
ครับ อืม
เรื่องแรกก็คือเวลาที่ลูกบ้านขับรถเข้าไปในโครงการหรือว่าขับผ่านไปผ่านมาเนี่ย
อืม
ก็จะได้เห็นพื้นที่สีเขียวเพิ่มมากขึ้นด้วย
ได้ความร่มรื่นเนาะอืม
ใช่อีกเรื่องหนึ่งก็คือตำแหน่งของสวนแบบนี้พอมันจะกินพื้นที่แนวยาวทำให้บ้านในแต่ละซอยเนี่ยเขาสามารถมาใช้พื้นที่ส่วนกลางอย่างสวนหย่อมตรงนี้ได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับโดยบรรยากาศของสวนเนี่ยก็จะมีการตกแต่งเป็นพวกไม้พุ่มไม้ดอกต่างๆใส่ไม้ยืนต้นมาให้หลักๆการใช้งานเนี่ยก็จะเป็นสวนที่มาเดินเล่นพักผ่อน
อืม
ทางเดินของเขาเนี่ยก็จะมีการทำปูเป็นลาดยางไว้ให้นะครับแต่ปัจจุบันวันที่พวกเราเข้ามาสวนเขาทำเสร็จแค่ครึ่งเดียวนะเก้ง
อา อืม
จริงๆแล้วสวนเนี่ยจะมีอีกครึ่งหนึ่งนะครับซึ่งฝั่งด้านในนะครับในอนาคตเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันของสนามเด็กเล่นมาให้ใช้งานด้วยครับ
สำหรับบ้านของที่นี่นะครับจะเป็นบ้าน 2 ชั้นทั้งหมดครับมีทั้งบ้าน Duo Home แล้วก็บ้านเดี่ยวนะครับส่วนของบ้าน Duo Home เนี่ยจะมีแบบเดียวครับคือ Classy อยู่บนที่ดินเริ่มต้น 37 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 135 ตารางเมตร จัดฟังก์ชันออกมาเป็น 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถครับ ส่วนบ้านเดี่ยวจะมีให้เลือก 2 แบบนะครับ คือแบบ Cozy อยู่บนที่ดินเริ่มต้น 53 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 137 ตารางเมตร จัดฟังก์ชันออกมาเป็น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ และแบบ Comfy อยู่บนที่ดินเริ่มต้น 60 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 153 ตารางเมตร จัดฟังก์ชันออกมาเป็น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ปัจจุบันโครงการจัดเก็บค่าส่วนกลางอยู่ที่ 34 บาทต่อตารางวาต่อเดือนครับสำหรับบ้านตัวอย่างที่เราจะพามาดูนะครับ เป็น type ที่ชื่อว่า Classy ครับก็คือเป็นบ้าน
ครับ
Duo Home นะครับมี 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำจอดรถได้ 2 คันนะครับ
อืม
ตัวบ้านนะคุณผู้ชมเขาก็จะเป็นบ้านหลังคาทรงจั่วนะแล้วก็โทนสีของเขาจะมีให้เลือกตั้งแต่สีเขียวอ่อน สีฟ้าอมเทา
อ่า
สีน้ำตาลอ่อนนะครับแล้วก็จะมีการตกแต่ง
ครับ
facade หน้าบ้านเนี่ยด้วยเส้นสายแนวตั้งนะ
อืม
ภาพรวมของตัวบ้านก็จะดูเป็นสีที่ดูสว่างสว่างสะอาดตา และด้วย detail การใช้เส้นสายต่างๆ ก็ดูมีความ homey ดูอบอุ่นมากขึ้น
ครับผม
นะครับแล้วก็ระบบการก่อสร้างของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นระบบผนังคอนกรีตเสริมเหล็กหรือว่าผนังรับน้ำหนักนะคุณผู้ชม
อืม
ตัวบ้าน Duo Home คุณผู้ชมลักษณะเขาจะเป็นบ้านที่อยู่คู่กันแล้วก็จะมีโครงสร้างบางส่วนที่เชื่อมโยงกัน
ครับ
ซึ่งบ้านของที่นี่ส่วนที่เชื่อมโยงคือผนังตรงกลางนะครับ
ตรงกลางเลย
ซึ่งผนังตรงนี้เราจะเห็นว่าค่อนข้างหนาทีเดียว เพราะว่าเขาจะเป็นผนังคอนกรีตเสริมเหล็ก 2 แผ่นมาประกบกัน
อืม
นั่นหมายความว่าบ้านสองหลังนี้จะใช้ผนังแยกกันของใครของมันเลยนะครับ
ใช่ครับ
และความที่เป็นผนังที่มาประกบกันเนี่ยจะได้มิติของความหนาที่มากขึ้น อันนี้ก็จะได้เรื่องของการกันเสียงรบกวนจากเพื่อนบ้านข้างๆได้มากขึ้นด้วยนะครับ
ครับผมถัดมาเข้ามาดูด้านในตัวบ้านกันบ้างนะครับเริ่มจากฝั่งด้านหน้าก่อนก็คือประตูที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นลักษณะของประตูรั้วเหล็กรางเลื่อนแบบนี้เป็นสีเทานะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็รั้วด้านหน้ากับด้านข้างตรงเนี้ยจะเป็นรั้วโปร่งด้วยเป็นโทนสีเดียวกับประตูของตัวบ้านซึ่งพอเราเข้ามาด้านในแล้วทางฝั่งซ้ายมือของเก้ตรงเนี้ยจะมีจุดที่สามารถทิ้งขยะจากในตัวบ้านของเราได้นะครับเวลาที่พี่เจ้าหน้าที่เขามาเก็บขยะเนี่ยเขาก็มาเก็บขยะจากทางฝั่งด้านหน้าบ้านนั่นเองนะครับส่วนด้านในตรงนี้จะเป็นพื้นที่โซนที่จอดรถนะฮะที่จอดรถเนี่ยจะทำเป็นพื้นคอนกรีตเรียบแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นโครงสร้าง
อืม อืม
on ground นะครับแต่ว่าถ้ามองเข้าไปในตัวบ้านจะเห็นว่าเขามีการแยกจอยไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
อืม
ก็โครงสร้างที่จอดรถกับโครงสร้างหลักตัวบ้านนะแยกกันสามารถ
อืม
แยก maintenance ในอนาคตได้ค่อนข้างง่ายนะครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นจอด2จอดเนาะเก้งแต่ว่าจะเป็นจอดกลางแจ้งถ้าใครไม่อยากให้รถของเราโดนแดดโดนฝนก็อาจจะต้องไปต่อเติมหลังคาเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะฮะ
อืม ฮะ
แต่จุดที่อยากให้ดูของบ้านหลังนี้ก็คืออันนี้เป็นบ้านมาตรฐานพร้อมขายเลยนะ
อืม
สิ่งที่เขาให้มาคือการจัดสวน
ใช่ฮะจัดแบบนี้เลย
ซึ่งอันเนี้ยมีจัด2ฝั่งด้วยกันอันนี้จะเป็นตามใกล้ๆกับแนวรั้วด้านข้างบ้านนะครับส่วนอันนี้จะเป็นโซนที่มีผืนที่ดินเยอะหน่อย
ครับ อืม มีสนามหญ้าด้วย
มีลานสนามหญ้าให้ปลูกเพิ่มเติมได้นะฮะมีไม้ยืนต้นนะครับแล้วก็ไม้แนวรั้วนะครับซึ่งอันนี้ข้อดีก็คือประหยัดค่าใช้จ่ายไปส่วนหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับถัดมาไปดูด้านในของตัวบ้านกันบ้างนะครับ
อืม อืม
จุดตรงนี้จะเป็นเฉลียงด้านหน้าบ้านนะเก้งซึ่งพอเราเดินขึ้นมายืนตรงเนี้ยอันนี้จะเป็นโครงสร้างเดียวกับตัวบ้านแล้วเป็นเฉลียงที่มีความลึกประมาณสัก80เซนก็เป็นโซนที่มาถอดรองเท้าใส่รองเท้า ก่อนเข้าออกจากตัวบ้าน หรือว่าถ้าใครเนี่ยไม่อยากเอารองเท้าเข้าตัวบ้านเนี่ยฝั่งด้านข้างแง่ตรงเนี้ยเราก็สามารถแบ่งพื้นที่มาทำเป็นตู้เก็บรองเท้าก็ได้นะครับ แล้วก็ด้านหลังของพวกเรา อันนี้จะเป็นประตูทางเข้าหลักของตัวบ้านแล้ว
ครับ
เขาจะออกแบบมาเป็นประตูกระจกบานเลื่อน2ตอนแบบนี้ อันนี้มีเพิ่มช่องแสงเป็นบานฟิกมาให้ด้วย
อืม อ๋อฮะ
เห็นว่าจะค่อนข้างใส่ใจกับเรื่องแสงทางฝั่งด้านหน้าบ้านเหมือนกันนะครับแล้วก็กระจกภายในบ้านเนี่ยใช้เป็นกระจกเขียวตัดแสงด้วยนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งภายในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาตกแต่งมาเป็นยังไงเดี๋ยวตามเรา2คนไปดูกันครับ
ไปครับ เข้ามาด้านในบ้านตัวอย่างครับ ก่อนอื่นขอพูดถึงระบบรักษาความปลอดภัยนะที่เขาให้มาพร้อมกับตัวบ้านเลยก็คือระบบ Magnetic Sensor ครับ หรือว่าสัญญาณกันขโมยเวลาเกิดการงัดแงะ
ครับผม
หรือว่าเปิดปิดประตูหน้าต่างไม่สนิทเนี่ยสัญญาณก็จะเตือนนะครับจะติดตั้งเอาไว้ให้ที่ประตูหน้าต่างที่ชั้น1 นะฮะแล้วก็ความสูงพื้นถึงฝ้าที่ชั้น1เนี่ยอยู่ที่
ครับ อืม
2.65 เมตร
ครับ
ส่วนวัสดุปูพื้นถ้าเป็นบ้านมาตรฐานเนี่ยจะเป็นกระเบื้องเซรามิกสีขาวนะแต่บ้านตัวอย่างทำให้ดูว่าถ้าเราไปเปลี่ยนนะเป็น
อ่า อืม
พื้นกระเบื้องลายไม้เนี่ยก็จะได้บรรยากาศที่ดู homey มากขึ้น
ใช่
ครับส่วนแรกที่เราเดินเข้ามาเราจะเจอก่อนเป็นส่วนนั่งเล่นดูทีวีรับรองแขกตรงเนี้ย
อืม ครับ
ระยะผนังถึงผนังเนี่ยประมาณ 3.5 เมตรคุณผู้ชม
อืม
ระยะประมาณนี้เราสามารถวางชุดโซฟาวางโต๊ะกลางตรงเนี้ยได้โดยที่ยังมีพื้นที่ทางเดินให้เดินได้สบายๆผนังด้านข้างตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนที่เขากั้นขึ้นมาเพื่อที่จะให้เกิดเป็นอีกหนึ่งพื้นที่พักผ่อนที่อยู่ที่ชั้น1ตรงนี้นะครับ
ครับ อ่า ครับ
ซึ่งถ้าเป็นบ้านมาตรฐานเนี่ยอันนี้จะเป็นผนังอีกรูปแบบหนึ่งนะครับแต่ก็ทำหน้าที่เป็น
อืม
partition นี่แหละที่จะกั้นให้เกิดเป็นพื้นที่ด้านในตรงนี้เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันคุณผู้ชม
ครับ
ภายในส่วนนี้โครงการจะไม่ได้กั้นประตูอะไรนะเป็นพื้นที่ที่เดินเชื่อมเข้ามาได้เลยนะครับด้วยขนาดของห้องแล้วก็ตำแหน่งห้องเนี่ยเหมาะมากกับการทำเป็นส่วนนั่งทำงานเนี่ยแหละ
อ่า ใช่แล้ว
นะเพราะว่าเวลาเรามานั่งทำงานที่โต๊ะตรงนี้เนี่ยเราจะมองเห็นวิวฝั่งหน้าบ้านของเราที่เราอาจจะมีการปลูกต้นไม้เผื่อมองออกไปแบบพักสายตาได้บ้างแล้วเป็นช่องแสงขนาดใหญ่มีกระจกเข้ามุมนะทำให้บรรยากาศในห้องนี้ดูโปร่งดูสว่างมากขึ้น
อืม อืม ครับ
นะครับแล้วก็ที่ชั้นหนึ่งใกล้ๆกับห้องนี้นะก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้วยเป็นห้องน้ำที่มีส่วนอาบน้ำด้วยนะคุณผู้ชมดังนั้นผมมองว่าอันนี้ยืดหยุ่นเวลาแบบเราอยู่ไปนานๆบางทีครอบครัวอาจจะมีการสมาชิกเพิ่มหรือว่าเราอาจจะมีคุณพ่อคุณแม่ที่แบบมาอยู่ด้วยบางทีมีลูกเล็กๆแล้วคุณพ่อคุณแม่เขาอาจจะแบบมาอยู่ช่วยดูแลเนี่ยทำห้องนี้เป็นห้องนอน
อืม ห้องน้ำด้วย อ่า เป็นห้องนอนก็ได้
กั้นประตูเพิ่มแล้วเวลาอยากจะเข้าห้องน้ำอาบน้ำมาเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้เลยครับ
ครับผมถัดมาเรามาดูฝั่งด้านหลังกันบ้างนะครับฝั่งด้านหลังก็คือโซนกินข้าวนั่นเองนะเก้งแต่ว่าจะเห็นว่าตำแหน่งของโต๊ะกินข้าวกับพื้นที่ตรงกลางบ้านตรงเนี้ยมันก็ยังหลวมๆอยู่นะ
อ่า อืม อืม
ก็คือพื้นที่ตรงเนี้ยมันจะค่อนข้างยืดหยุ่นในการวางโต๊ะ
ครับ
จะวางโต๊ะแนวขวางแบบนี้ก็ได้หรือจะวางเป็นแนวยาวแบบนี้ก็ได้นะฮะซึ่งอันนี้เขาวางให้ดูว่าเป็นแนวขวางประมาณสัก4ที่นั่ง
แนวยาวก็ได้ ครับ
นะครับก็กรณีที่มีแขกมาก็เสริมเก้าอี้หัวโต๊ะท้ายโต๊ะก็ได้หรือว่าถ้าเรารู้ว่าบ้านเรามีแขกมาบ่อยเพื่อนมากินข้าวครอบครัวมากินข้าวเอาโต๊ะแนวยาวแบบนี้6ที่นั่งไปเลยก็ได้นะฮะ
อืม ครับผม
แล้วก็ไอเดียของบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาใช้พื้นที่ฝั่งด้านหลังบ้านเนี่ยค่อนข้างคุ้ม
อืม
นี่ซ้ายขวามีการ built-in ให้ดู
ว่าเก็บของ
เป็นพื้นที่เก็บของเพิ่มเติมในตัวบ้านแล้วก็ไอ้เก้าอี้ตัวนี้นี่คือเขาบิวเป็น
ครับ
bench มานั่งให้มีเบาะนุ่มๆแบบนี้ไปเลยนะฮะซึ่ง
อืม ครับ
โต๊ะกินข้าวตรงนี้จริงๆแล้วเราไม่ได้กินข้าวอย่างเดียวก็ได้เพราะของจริงก็คือเราไม่ได้วางของแบบเนี้ยเกะกะตลอดเวลาในช่วงเวลาที่เราไม่ได้ใช้งานกินข้าวก็อาจจะเป็นโต๊ะที่ทำการบ้านของลูกๆหรือคุณพ่อคุณแม่ก็หยิบโน้ตบุ๊กมานั่งทำงานตรงนี้ก็ได้อยู่ใกล้ช่องแสงสองฝั่งด้วย
อืม อืม ครับ อืม
พูดถึงช่องแสงครับทางฝั่งด้านหลังเนี่ยจะเป็นหน้าต่างนะฮะด้านล่างอ่ะจริงๆแล้วจะมีช่องที่สามารถเปิดปิดอากาศได้ด้วย
อืม
ช่องเนี่ยคือ Air Intake
ครับ
ที่เราเปิดอากาศให้ลมเนี่ยสามารถเข้าไปในตัวบ้านได้แล้วก็มีตะแกรงกันแมลงด้วย
ครับ
ส่วนฝั่งนี้จะเป็นประตูกระจกบานเลื่อน2ตอนนะฮะให้เราสามารถออกไปเชื่อมโยงกับพื้นที่สวนด้านข้างบ้านของเราได้นะครับ
อืม ครับ
หันมาดูครัวกันบ้างครัวจะอยู่ใกล้ๆกับพื้นที่กินข้าวเลยซึ่งครัวเนี่ยเป็นครัวไทยปิดในตัวบ้านเลยนะครับแต่ว่าเขาจะใส่เป็นลักษณะของกระจกเข้ามุม
นี่ทางด้านนี้ ใช่ อืม อืม
รวมไปถึงประตูก็เป็นประตู
ประตูกระจก
กระจกบานเลื่อน2 ตอนด้วยที่เขาทำแบบนี้เพราะว่าเขาต้องการให้แสงธรรมชาติมันแชร์กันได้
ครับ ครับ
แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของปฏิสัมพันธ์
มุมมองใช่ไหม
มุมมองเห็นกันได้คุณพ่ออาจจะนั่งดูทีวีอยู่คุณแม่มายืนทำครัวอยู่ตรงนี้ก็ยังเห็นอยู่ในสายตากันนะฮะเดี๋ยวพาไปดูด้านในห้องครัวนะฮะ
ครับ อืม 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 มาครับ
อันนี้ใส่เป็นประตูกระจก
มาเลื่อน
รางเลื่อนด้านบนเอาไว้ให้นะครับ
รางบนอืม
รางบนนะครับซึ่งด้านในของครัวจะเป็นบ้านมาตรฐานเนี่ยเป็นครัวเปล่าๆอันนี้ตกแต่งให้ดูเป็นไอเดีย
อืม ครับ
นะฮะซึ่งทำเป็นไอเดียก็เคาน์เตอร์รูปตัว L ประมาณนี้นะถ้าใครอยากได้พื้นที่เก็บของเยอะก็ไปบิวข้างบนกับหน้าบานข้างล่างเขาจะเก็บของได้เยอะหน่อย
ตัว L อืม ครับ
ในส่วนบ้านมาตรฐานจริงๆจะมีการเตรียมระบบน้ำดีน้ำทิ้งไว้ให้
อืม
2 จุด
ครับ
จุดหนึ่งก็เป็นซิงค์ล้างจาน
ครับ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเราสามารถวางเครื่องซักผ้าในตัวบ้านได้
ครับ
อันนี้ก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานไม่ต้องไปวางด้านนอกบ้านนั่นเอง
อืม
พื้นที่ที่เหลือเราก็วางตู้เย็นในตัวบ้านนะครับซึ่งตำแหน่งของครัวตรงนี้ถ้าเปิดออกไปมีประตูด้านหลังบ้านด้วย
อืม
ด้านหลังก็คือโซนของ
ลานซักล้าง
ลานซักล้างนั่นเองนะฮะลานซักล้างก็จะเป็นพื้นที่มีการทำเป็นพื้นคอนกรีตไว้ให้
ครับ
แยกโครงสร้างออกจากตัวบ้านนะ
อืม
จะเป็นโครงสร้างที่มีการลงเข็มสั้นไว้ให้แล้วก็ตรงบริเวณลานซักล้างตรงนี้จะมีทั้งติดตั้งก๊อกน้ำแล้วก็ปั๊มน้ำแทงน้ำของดอสมาให้ด้วยครับ
สำหรับบันไดของบ้านที่นี่นะครับเขาจะเป็นบันไดคอนกรีตเสริมเหล็กคุณผู้ชมตัวโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กแบบเนี้ยเวลาเราเดินขึ้นลงจะรู้สึกถึงความแข็งแรงแน่นเท้าแล้วก็เสียงไม่ดังด้วยนะครับวัสดุที่ใช้ในการปิดผิวลูกตั้งลูกนอนจะเป็นพื้น SPC นะครับพื้นลักษณะเนี้ยพื้นผิวเขาจะดูเป็นลายไม้คล้ายกับไม้จริงเลยนะแต่ว่าด้วยวัสดุที่เป็นพลาสติกผสมกับผงหินเนี่ยก็เลยจะมีคุณสมบัติที่กันน้ำกันปลวกได้ 100% จะได้เรื่องของความคงทนเวลาใช้งานไปนานๆนะครับแล้วก็ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ยจะเป็นช่วงของการกลับตัวนะเขาจะมีการซอยขั้นบันไดสามเหลี่ยมอยู่บ้างอันนี้เราต้องใช้ความระมัดระวังก็ความเคยชินในการเดินนิดหนึ่งนะคุณผู้ชมแต่โครงการก็จะทำพวกราวจับด้านข้างเพื่อเพิ่มความปลอดภัยแบบนี้มาให้เรียบร้อยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือตรงโถงบันไดจะได้ช่องแสงขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้ด้วยอันนี้จะเป็นกระจกบานฟิกแบบสูงๆเลยนะเขาจะรับแสงธรรมชาติมาจากทางฝั่งด้านหลังบ้านทำให้ในเวลากลางวันครับโถงบันไดก็จะมีความสว่างขึ้นนะครับ แล้วก็พอเดินขึ้นมาอีกนิดนึงด้านขวามือผมตรงเนี้ยถ้าเป็นบ้านมาตรฐานเขาจะมีการบิ้วตู้เก็บของวางของโชว์อะไรต่างๆมาให้ด้วยนะครับ พอขึ้นมาที่ชั้น 2 ตรงโถงบันไดเนี่ยความสูงพื้นถึงฝ้าชั้น2เนี่ยจะอยู่ที่ 2.55 เมตร แล้วก็วัสดุพื้นจะเปลี่ยนไปเขาจะเป็นพื้นลามิเนตนะครับ
อืม ครับผมโดยที่ชั้น2นะครับจะมีทั้งหมดอยู่2ห้องนอนกับ2ห้องน้ำที่มี 2ห้องนอนอ่ะเพราะเขาตั้งใจว่าอยากให้ห้องนอนทั้งคู่อ่ะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่นะฮะแต่ว่าก่อนที่จะพาไปดูห้องนอนเนี่ยอยากจะพูดถึงอีกระบบหนึ่งของบ้านตัวนี้ก่อนก็คือ
อืม ใหญ่ อืม อืม
ระบบ Air Plus Square นะครับ
อ่า
Air Plus Square เนี่ยจะเป็นตัวบ้านใหม่ๆของ Land and House เนี่ยมีให้เกือบหมดแล้วเป็นระบบที่ช่วยในเรื่องของอากาศนะฮะ
ครับ อืม
มีทั้งอากาศถ่ายเทในตัวบ้านแล้วก็อากาศบริสุทธิ์เข้าสู่ตัวบ้าน
ครับ อืม
พูดถึงช่องข้างบนหัวผมตรงนี้ก่อนนะฮะ
คืออะไรครับ
อันนี้จะมีช่องที่ช่องลมดึงอากาศจากภายนอกอ่ะปล่อยเข้ามาสู่ในตัวบ้าน
อืม
ระหว่างที่อากาศผ่านเข้ามาในช่องเนี่ยก็จะมีการใส่ตัวกรองฟิลเตอร์มาให้
อ่า ครับ
อันนี้สามารถกรอง PM 2.5 ได้
อืม
อันนี้ก็คือส่วนของเติมอากาศบริสุทธิ์เข้ากับตัวบ้าน
เติมอากาศครับ
ส่วนอีกระบบหนึ่งก็คือระบบถ่ายเท ที่เมื่อกี้ผมพูดถึงตรงบริเวณโต๊ะทานข้าวว่ามีช่องลมให้สามารถเข้ามาในตัวบ้านได้แล้วนะครับและช่องลมเหล่านี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีการถูกดูดออกในทุกๆห้องนอน
อืม อืม
ทุกห้องนอนที่บนฝ้าเพดานเนี่ยก็จะมีตัวพัดลมที่สามารถดูดอากาศเก่าๆหรือว่าอากาศที่มีความร้อนเนี่ยออกสู่ด้านนอกของตัวบ้านได้
ครับ
อันนี้ทั้งหมดทั้งมวลก็คือระบบ Air Plus Square นั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูห้องนอนกันบ้างนะครับ มีตำแหน่งฝั่งด้านหน้าบ้านกับหลังบ้าน
อืม อืม
พาไปดูด้านหลังบ้านที่เป็นห้องนอนลูกกันก่อนนะฮะ ตำแหน่งของห้องนอนตรงเนี้ยก็อยู่ที่มุมด้วย
อ่า
มีหน้าต่าง2ฝั่งเลย
อืม อืม
วันไหนที่เราอยากทำความสะอาดหรือว่าอยากให้ห้องมันมีอากาศใหม่ๆถ่ายเทเปิดพร้อมกันเนี่ยก็จะมีลมโฟลว์ได้นะครับ
อืม
อันนี้เขาไม่ได้วางเตียงชิดผนังด้วยนะ
ครับ
ถ้าเราเอาเตียงไปชิดผนังปุ๊บจะได้พื้นที่ด้านข้างตรงเนี้ยเหลือเยอะขึ้นนะห้องตัวอย่างก็จะตกแต่งไว้ให้ดูว่าพื้นที่ปลายเตียง
เยอะขึ้นอืม
ถ้าเรา built-in ทำเป็นมุมอ่านหนังสือทำการบ้านของลูกๆหรือว่าฝั่งนี้ก็จะบิวเป็นตำแหน่งของตู้เสื้อผ้าก็ได้
อืม ครับ
และที่สำคัญห้องนี้มีห้องน้ำในตัวด้วย อันนี้จะสะดวกสบายมากในการใช้งาน
ใช่
ห้องน้ำเนี่ยก็มาตรฐานแหละ มีการแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ใส่กระจกฉากกั้น อันนี้ไปติดตั้งเพิ่มเองได้ มีตัวหน้าต่างที่เป็นช่องแสงแล้วก็ระบายความชื้นได้ด้วยครับ
สุดท้ายครับมาอยู่กันที่ห้อง Master Bedroom นะครับที่อยู่ฝั่งหน้าบ้าน
ครับ
ห้องนี้ character เขาจะเป็นห้องหน้ากว้างเท่าหน้ากว้างตัวบ้านเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาจัดฟังก์ชันอ่ะเราจะมีพื้นที่ให้แบบจัดฟังก์ชันอื่นๆนอกจากเตียงนอนได้เยอะขึ้นอย่างเช่นฝั่งซ้ายมือของผมตรงนี้ปกติถ้าเป็นบ้านมาตรฐานเนี่ยจะไม่ได้มีชุดประตูชุดนี้นะครับแต่เนี่ยเขาบิวให้ดูว่าถ้าเราอยากจะกั้นพื้นที่
อ่า อืม อืม
แล้วทำออกมาเป็น walk-in closet เป็นสัดเป็นส่วนนะฮะก็สามารถทำแบบนี้ได้บิวตู้เสื้อผ้าด้านในเป็นบานเปลือยก็ได้เพราะว่าตรงนี้ปิดประตูกันฝุ่นไปแล้วอะไรแบบนี้แล้วก็ตรงนี้จะมีประตูอีกบานหนึ่งที่สามารถเปิดเชื่อมโยงไปยังระเบียงที่อยู่ฝั่งหน้าบ้านได้ด้วยนะครับ
อ่า เป็นห้องแต่งตัว อืม ครับ
แล้วส่วนวางเตียงนอนเนี่ยก็วางเตียง king size สบายๆเลยมีระยะให้เดินขึ้นเตียงกว้างๆได้ทั้งสองฝั่งวางโต๊ะหัวเตียงใหญ่ๆได้หรือฝั่งหนึ่งตรงนู้นน่ะทำเป็นโต๊ะทำงานคล้ายๆบ้านตัวอย่างแบบนี้ก็ได้นะครับเผื่อเช็คอีเมลเล็กๆน้อยๆก่อนนอนนะฮะ
สบายเลย ใช่ อืม ครับ อืม
แล้วก็ช่องแสงได้ทั้งฝั่งหน้าบ้านฝั่งข้างบ้านก็จะได้ความโปร่งโล่งเหมือนกัน แล้วก็ห้องนอน Master Bedroom แน่นอนต้องมีห้องน้ำในตัวนะครับก็อยู่ทางด้านนี้นะครับ
ตรงนี้
ห้องน้ำเขาเนี่ยก็จะมีการแยกส่วนแห้งส่วนเปียกไว้ให้เป็นมาตรฐาน แต่ภายในห้องน้ำเนี่ยเขาจะมีการ up spec ขึ้นมาด้วยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือโถสุขภัณฑ์จะมีฝาครอบระบบอัตโนมัติของคอตโต้นะครับแล้วก็อ่างล้างหน้าจะได้เคาน์เตอร์ที่ใหญ่ขึ้นเอาไว้วางของได้เยอะขึ้น
ครับ
และมีการกั้นฉากกั้นกระจกส่วนอาบน้ำมาให้ด้วยครับ
ทำเลที่ตั้งของโครงการนี้นะครับตั้งอยู่กับติดถนนคลองถนนที่เข้ามาจากถนนหลักอย่างกาญจนาภิเษกประมาณ9กิโลครับซึ่งจะอยู่ฝั่งเดียวกับหมู่บ้านบางใหญ่ซิตี้นะครับและถนนเส้นนี้ยังมีซอยลัดเลาะที่สามารถเชื่อมได้หลากหลายทั้งไปถนนแก้วอินถนนประชาอุทิศและมีซอยย่อยที่วิ่งเข้าจากด้านหลังเพื่อไปใช้งานตลาดสดกับตลาดกลางบางใหญ่ได้ด้วยโดยไม่ต้องออกถนนกาญจนาภิเษกได้เลยครับอีกทั้งบริเวณปากซอยของถนนกาญจนาภิเษกยังมีรถไฟฟ้าสายสีม่วงก็คือสถานีคลองบางไผ่ระยะจากโครงการอยู่ที่ประมาณ 9.5 กิโลเมตรครับซึ่งสถานีนี้ก็จะมีอาคารจอดรถจรให้สามารถใช้งานได้ด้วยหรือว่าใครอยากจะจอดรถแล้วนั่งรถไฟฟ้าไปทำงานต่อในเมืองก็ได้ครับ
และด้วยโครงการที่ตั้งอยู่ในซอยคลองถนนที่เป็นแหล่งชุมชนเดิมนะครับ มีหมู่บ้านอยู่หลายโครงการทำให้มีร้านอาหารให้พึ่งพิงหลายแห่งครับ อย่างบริเวณหน้าปากซอยก็จะมีเพลินฟู้ดวิลล่าที่มีซุ้มขายอาหารและก็ท็อปส์มาร์เก็ตอยู่นะครับ แล้วก็มีตลาดฤทธิ์สุข ซึ่งมีของกินหลากหลายเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีร้านสะดวกซื้อแบรนด์ต่างๆ หลายเจ้ารวมถึงมีปั๊มน้ำมันในซอยนี้ด้วยนะครับ หรือถ้าเราออกไปที่ถนนใหญ่อย่างกาญจนาภิเษกบริเวณรอบๆ 3 แยกบางใหญ่เนี่ยก็จะมีห้างใหญ่อย่างเซ็นทรัล เวสเกตและอีเกียรวมไปถึงซูเปอร์มาร์เก็ตตลาดใหญ่และโรงพยาบาลอื่นๆ อีกเพียบเลยครับ
สรุปภาพรวมของโครงการ Villaggio บางใหญ่นะครับโครงการนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ตามหาบ้านแนวราบในโซนบางใหญ่มีงบประมาณอยู่ที่4ล้านถึง6ล้านปลายๆนะครับ
อืม
แล้วก็อยากได้โครงการที่มีสไตล์ที่มีเอกลักษณ์ชัดเจน
อืม
รวมถึงได้บรรยากาศในโครงการเนี่ยที่มีความร่มรื่นพื้นที่ขนาดใหญ่ด้วยนะครับ
ครับ
อย่างแรกเนี่ยมาพูดถึงเรื่องราคาก่อนก็คือโครงการเนี่ยเขาจะอยู่ในโซนบางใหญ่ติดถนนคลองถนนนะครับซึ่งถนนเส้นนี้ก็จะมีหมู่บ้านจัดสรรมากมายเลยแต่ว่าถ้าตำแหน่งของหมู่บ้านเนี่ยยิ่งไปอยู่ใกล้ถนนกาญจนามากๆเนี่ย
อืม อืม
ราคาก็จะยิ่งสูงตามนะครับ
ใช่ครับ
สูงกว่าเป็น1ล้านบาทก็มีนะครับ
อืม
ถัดมานะครับพูดถึงเรื่องบรรยากาศครับ
อืม
บรรยากาศของโครงการเนี่ยเขาจะอิงกับสไตล์สแกนดิเนเวีย
อืม
ซึ่งสไตล์เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดก็คือเป็นบ้านทรงจั่วแล้วก็จะมีสีสันสดใสต่างๆนะครับเห็นได้ตั้งแต่บริเวณทางเข้า
ครับ ครับ
รวมไปถึงโซนของอาคารคลับเฮาส์นะฮะค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์ชัดเจนทีเดียวนะครับแต่ที่สำคัญนะที่ผมว่านะโครงการเนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่อยากได้พื้นที่ส่วนกลางพื้นที่จัด
อืม ใช่ฮะ
landscape ใหญ่ๆซึ่งโครงการเนี่ยถือว่าเป็นโครงการขนาดใหญ่นะเก้ง
อืม อืม
เนื้อที่ดินประมาณ 91 ไร่นิดๆได้
ครับ
อยู่กันประมาณ 453 ยูนิตนะฮะแต่ว่าเขาก็จะมีการแบ่งพื้นที่เหล่านี้
อืม อืม
มาให้กับลูกบ้านด้วย ที่วันนี้เราเข้ามาดูก็จะเห็นผืนน้ำขนาดใหญ่นะฮะมีโซนอาคารคลับเฮาส์โซนสวนหย่อมโซนศาลาริมน้ำลานอเนกประสงค์ซึ่งอันนี้แน่นอนว่าน่าจะรองรับกับการใช้งานของจำนวนลูกบ้านขนาดนี้ได้แน่ๆ
ใช่ ครับ อืม อืม อ่า
ถ้าใครเนี่ยที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องบรรยากาศของโครงการจัดสรรอัน
ครับ อืม
นี้ลองสามารถพิจารณาดูได้ครับ
ครับผมส่วนตัวบ้านของที่นี่ถ้าเป็น type เริ่มต้นนะครับที่เราพามาดูก็จะเป็นบ้าน Duo Home เนาะซึ่ง character ของบ้าน Duo Home ที่นี่เนี่ยอย่างแรกคือเรื่องพื้นที่ใช้สอยที่ผมมองว่าเทียบเคียงได้กับบ้านเดี่ยวเลย
อ่า
คืออยู่ที่
อืม
135 ตารางเมตรนะครับเป็น
ครับ
character ของบ้านแบบ 2 ห้องนอนนะแต่ต้องบอกว่าเป็น
อืม
2 ห้องนอนที่เป็นห้องใหญ่ทั้งคู่นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเหมาะกับอาจจะเป็นครอบครัวเริ่มต้นที่อยู่กันเป็นแฟนกัน
ใช่
2 คน หรืออาจจะมีลูกแค่คนเดียวนะครับ
อืม ใช่
อาจจะเป็นข้อดีของห้องนอนลูกที่พอได้ห้องนอนใหญ่แล้วมีห้องน้ำในตัวเนี่ยผมมองว่าลูกๆอ่ะเขาสามารถจะอยู่ตั้งแต่เขาเด็กจนโตเป็นผู้ใหญ่ได้เลย มีห้องน้ำใช้อยู่ภายในห้องนอนตัวเองแบบเป็นส่วนตัวด้วยนะครับแล้วก็การที่ชั้นหนึ่งเนี่ยเขามีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่พักผ่อนเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีความยืดหยุ่นในการจัดฟังก์ชันได้
ครับ อืม
เป็นพื้นที่ที่เป็นสัดส่วน เราทำเป็นพื้นที่นั่งทำงานก็ได้ หรืออาจจะปรับเปลี่ยนเป็นส่วนห้องนอนรับรองแขกในอนาคตอะไรต่างๆ
อ่า
ก็ยังได้
ครับ
นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าใครที่เป็นครอบครัวที่ขนาดใหญ่ขึ้นเนาะก็อาจจะขยับขยายไปเป็นบ้านเดี่ยวของที่นี่
อืม
ซึ่งก็จะมีให้เลือกอีก 2 แบบเป็นแบบ 3 ห้องนอนทั้งคู่เลยนะครับอีกอย่างหนึ่งคือภายในตัวบ้านเนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องคุณภาพอากาศด้วย เพราะว่าเขาจะมาพร้อมกับระบบ
ใช่
Air Plus Square นะครับที่ติดตั้งเดินระบบต่างๆ มาให้เลย
อืม
เราไม่ต้องไปเสียเงิน หรือว่าไปเสียพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านให้กับเครื่องฟอกอากาศแล้วครับและถ้าใครไม่อยากพลาดข้อมูลเจาะลึกในโครงการแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe รายการของพวกเราทาง YouTube รวมถึงฝากติดตามพวกเราในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับ
ครับผมหรือสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ thinkofliving.com นะครับสำหรับวันนี้รายการคิดเรื่องอยู่ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ